คุณผู้ชมครับ พรุ่งนี้ช่วงเวลาประมาณสัก 16 นาฬิกานะครับ สโมสร SCG Muangthong United ของเราก็จะลงสนามในฟุตบอลอุ่นเครื่องกับทีมฉลามชลชลบุรี FC ซึ่งแฟนคลับกิเลนผยองก็สามารถ ตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวี แล้วก็แพลตฟอร์มของไทยรัฐทีวีทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook หรือเว็บไซต์ของไทยรัฐทีวีนั่นเองนะฮะ ก็สามารถให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองกิเลนสายเลือดใหม่ได้ทางไทยรัฐทีวีก่อนหน้านี้นะฮะสโมสรกิเลนผยองของเรามีเกมอุ่นเครื่องแบบสนามปิดมาตลอดเลยนะครับ แฟนคลับอาจจะไม่ได้เห็นว่าแนวทางการทำทีมของกุนซือกามาหลังจากนี้เป็นต้นไปจะไปในแนวทางไหนนะฮะ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะได้รับชมได้เชียร์กันอย่างเต็มที่กันแล้วล่ะครับ พรุ่งนี้นะครับเกมการแข่งขันหน้าสนาม SCG Stadium นั้นจะเป็นการแข่งขันแบบสนามปิดนะครับ แฟนคลับจะไม่สามารถเข้าไปเชียร์กันได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากจะเชียร์กันเป็นหมู่คณะนะครับ แอดก็แนะนำให้มาเชียร์กันได้ที่ตลาดนัดมะลินะครับ ตรงตลาดนัดมะลิเนี่ยก็จะมีจอ ทีวีขนาดใหญ่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าตลาดแล้วก็หลังตลาดนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะให้ทางตลาดนะครับ ปรับเป็นการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีตั้งแต่ช่วง 4 โมงเย็นยาวไปจนถึง 6 โมงเย็นกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มารวมตัวดูฟุตบอลกันได้ที่ตลาดนัดมะลินะฮะ มาหาเครื่องดื่มเย็นๆทานแล้วก็เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันพอเชียร์ฟุตบอลเสร็จก็สามารถที่จะ หาอาหารอร่อยๆทาน รวมไปถึงบรรยากาศร้านโซนนั่งชิลปาร์ตี้กันต่อได้นะฮะ เพราะวันจันทร์ก็เป็นวันหยุดใช่ไหมครับ ของ <laughs> ใครหลายต่อหลายคน <laughs> แต่แอดเนี่ยไม่หยุด <laughs> แหม อยากจะหยุดเหมือนทุกๆคนเหมือนกันนะครับ ในส่วนของความพร้อมของสโมสรกิเลนผยองของเรา เดี๋ยวเรามีบทสัมภาษณ์ของกุนซืออเล็กซานเดร์กามานะครับ จะมาพูดถึงความพร้อมของเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้กันสักนิดหนึ่งกันดีกว่าครับ
Game tomorrow against Chonburi.
No, good test for everybody. We long, long time to wait game same like this. Everybody, we as a professional and the fans wait this. And let's do. It's not official game, but it's important for we check how we training, if we ready to the league or not. But the real game is 12, and 12 I believe the Muangthong players we <laughs> ready for this league. And but tomorrow we go do good presentation for the fans and for everybody.
ครับก็เหมือนเป็นการทดสอบหลักก่อนที่เราจะเริ่มแข่งขันในเกมวันที่ 12 ดังนั้น อย่างที่ผ่านมาระยะเวลาประมาณ 7 เดือนเนี่ยเราซ้อมกันมาหนักมากแล้วก็เตรียมตัวกันมาหนักมากดังนั้น มันก็คือสำหรับโค้ชที่ว่ามันเป็นอีกเกมหนึ่งเพื่อที่จะเตรียมตัวสร้างความมั่นใจให้ครับตัวน้องๆที่จะเล่นในวันที่ 12 ดังนั้นเราจะเหมือนเป็นการ Presentation ของทีมเราในเกมวันพรุ่งนี้ว่าเราจะสามารถเอาสิ่งที่เราฝึกซ้อมมาโชว์ให้แฟนๆเห็นได้ขนาดไหนครับผม
Yeah, sure. It's not official. It's just one One friendly match is no have 3 points. Is one game for we check the player, for we really play one game, because we long time no play games, and this is important for do ritmo for the player. But the real game is 12, starts 12. Now it's for test, for we check our level, for we check what we need improve or we cannot do in the league. Let's see, it's good test for both team, for everybody, and for the fans start to see our team and they start to back to the football life.
ก็น่าจะแตกต่างกันแน่นอนครับ เพราะว่า 4 เกมแรกมันก็ผ่านไปนานด้วยแล้วด้วย แล้วก็ด้วยผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาแล้วก็มีการปรับปรุงระบบแท็กติกใหม่ แล้วก็ สิ่งที่โค้ชต้องการจะเห็นในวันพรุ่งนี้คือมันยังไม่ใช่เกม official มันยังไปมีเวลาให้เราสามารถในเกมวันพรุ่งนี้เรามีข้อแก้ไขตรงไหน เราสามารถดูจากเกมวันพรุ่งนี้แล้วเราจะเอามาพัฒนา ปิดจุดด้อยของเราแล้วก็ปรับปรุงสิ่งที่เราดีอยู่แล้ว ดังนั้นในเกมวันพรุ่งนี้สำหรับโค้ชคิดว่ามันจะเป็นเกมที่แตกต่างจาก4เกมที่ผ่านมาแน่นอนครับผม
ใครที่อยากจะเห็นวิลเลียมพอฟนะครับว่าเล่นแบบไหน พิชาอุทราเข้ามาแล้วจะเติมมิติ ให้กับสโมสรกิเลนผยองของเรามากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงโอกาสของน้องๆดาวรุ่งจะได้รับโอกาสในการลงสนามในเกมวันพรุ่งนี้ไหมอาทิเช่นปรเมศอาจวิไลกรวิทยาสาหรือซันดี้วงเดอรีนะฮะ เป็นดาวรุ่งที่หลายต่อหลายคนให้กำลังใจกันอยู่จะได้เห็นกันในวันพรุ่งนี้ไหมก็ตามลุ้นตามให้กำลังใจได้จากการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับพรุ่งนี้แข่งเร็วกันสักนิดหนึ่ง 16 นาฬิกาเดี๋ยวไฮไลท์ก็ตามดูได้ประมาณสัก 19 นาฬิกาหรือ 20 นาฬิกานะครับแอร์ก็จะพยายามรีบทำไฮไลท์ให้แฟนคลับกิเลนผยองได้ชมกันสำหรับใครที่พลาดการถ่ายทอดสดในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ
Guys, let's go. We train a lot. 7 months, everybody here just training.
ดังนั้น
We don't know what happened in our life.
7 เดือนนะครับที่ผ่านมาเราซ้อมกันมาใช้ครับ
Everybody
นั้นเกมฟุตบอลมันเริ่มกลับมาแล้วนะครับ
expect too much. Not about the game.
สนุกกับเกมวันพรุ่งนี้นะครับโชคดีสำหรับเกมวันพรุ่งนี้นะครับ
Play the game. Okay? We must propose the game every time. Okay?
นั้นเราต้องพยายาม
Let's go, guys.
ซึมซับกับการแข่งขันนี้นะครับ
For us, we need games.
เรา เหมือนรอมานานนะครับเราต้องการเกมแบบนี้นะครับ
We work with this. Okay? Let's go. Come on. Man, vai, come on.